เสื้อ à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อลินินพิมพ์ลายนะคะ เนื้อผ้าตัวนี้เขาจะเป็นแบบ ออกแบบลายขึ้นใหม่ แล้วก็พิมพ์ขึ้นมาเฉพาะนะคะ ไม่ใช่ผ้าสำเร็จ สีสันสวยมาก คือเป็นโทนสีที่ใส่ออกงานได้อยู่แล้ว เป็นโทนสีที่แบบงานมงคลใส่ได้นะคะ หรือว่าใส่ช่วงซัมเมอร์ก็ได้ ลินินตัวนี้จะเป็นลินินเนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็ด้านในซับเป็นคอตตอนสีพื้น ตัวนี้เขาจะมาเป็นแบบตัดต่อทรงเข้ารูปนะคะ คือมีการวางเส้น trim แบบตัดต่อแทรกเข้าไปเลย แล้วก็เป็นคอวี คือใส่แล้วจะดูเพรียว แต่ว่าตัวนี้จะค่อนข้างเข้ารูปนิดหนึ่ง คือลูกค้าที่ไม่ชอบใส่แบบเข้ารูปนะคะ แนะนำขยับเพิ่ม1ไซส์นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ คือด้านข้างเขาจะเป็นแบบซิปสวมง่าย แต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงตัดต่อวีตัวเนี้ยค่ะ คือตัวเนี้ยทำมาแบบพอดีเป๊ะ ออยว่าลูกค้าที่ไม่ชอบใส่พอดีตัวมากเป็นเพิ่มไซส์ดีกว่านะคะ ส่วนทรงแขนก็จะเป็นตัดต่อแทรก trim เหมือนที่ตัวเลย พร้อมปลายแขน smock นะคะ จะเป็นแขน3ส่วน ยาวลงมา ไม่มีรั้งถ่วงด้านในนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแต่ลายสวยมาก ลายแบบวางสีมาชัดสวยทุกสี อันนี้เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นสีม่วง มีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ แต่ว่าตัวนี้ไซส์ S จะเริ่มที่ 34 ลูกค้าถ้าไม่ชอบใส่แบบรัดรูปออยแนะนำเพิ่มไซส์นะคะ มีฟ้าแดงแล้วก็ม่วงค่ะ